กราบสวัสดีพี่น้อง กราบสวัสดี สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมทางช่องยายจื้น
ลำเพลิน
OFFiCIAL พี่น้องมึงเอ้ย <laughs> พี่น้องเห็นบ่ หน้าอีหยังเขาเอิ้นน่ะ
ฮะ
อันที่อันอยู่โซฟาทองไหม
โอ้ อัน
บ้านทรายทองอีหยังมึงนะ
โอ้ อัน
ทรายน้อย
ทรายน้อย
<laughs> ทรายน้อย
บ้านพจมาน
เออ พจมาน
คุณชาย
โอ้ย จะแม่นได้บังนอนดีนะ
ตึงบ่ หมอหูนะแม่ ตึงไป
เอาแม่งโซกันอีหยังบัดนี้ คือว่าเป็นแต่บ่เข้ากันแท้
โอ้ ว่ากระดูกทับเส้นเนาะ
กระดูกทับเส้นเก่ากระดูกออกกันตัว ก็บ่สั่นเก่าเส้นออกจากกระดูกใช่ไหม ไปเฮ็ดหยังจังซั่นบัดนี้
มีด มีด
โอ้ หันจังว่า กระดูกกับเส้นมาหัน
เฮ็ดจังได๋ล่ะบัด
ยังว่าแหละ
เป็นอีหยังนี่ เป็นอีหยัง
มันว่าขาเพิ่นนี่
บ่ ข้อยถามเจ้าเป็นหยัง
ผมเป็นหมอนวด
เออ ก็ว่าซั่นแน่ บัดนี้ผู้นี้เป็นหยังบัดนี้
เป็นคนถืกนวด
เป็นคนถืกนวด
นวดแผน นวดแผนโบราณ นวดแผนปัจจุบัน
นวดแบบมีแผน
นวดแบบมีแผนเนาะ อันนี้แขนเหยียด
เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง
บ่ เอาไปใส่ได้พี่น้อง ผู้ใด
เพราะเราเคยไปหม่องนวดดูแล้วรู้จัก
บ่ เรียนนวดตัว
เราเรียนมา
เรียนมาสิหมอ อ่ะ ตึ๊บตึ๊บ ตัวนี้
เอามื้อนั้นบ่เรียนเขาบ่บอกเขาบ่สอนเขาบ่
ได้นวดจำบ่
นวดมาพอ 10 นาที ทีนี้เสร็จ ได้ยินเสียงห้องอยู่ข้าง อ้า ถึงบ่นี่ ถึงบ่นี่ หมอหนาเจ้าถึงไป
บ่ มันเหนียวเลย
ปวดบ่ ปวดบ่ ปวดเนาะ
สองขวดเลย
นวดเป็นอยู่ซะนะ
มันเป็นประมาณอะไร
อันนี้
มีความคิดจังใดเนาะแกเนาะ สินวดบ่ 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 มีหมอนวดมาเด้อมื้อนี้ ยายไผ มีหมอนวดมานวดบ่มื้อนี้
หัวพี่น้องที่สงสัย
ฮะ
เฮ้ย พ่อกับพ่อพี่น้องที่สงสัย
เว้าหยอกกันซื่อๆ พี่น้อง บ่มีหยังดอก ซุมื้อนี้บ่มีอารมณ์ทางเพศดอก มันพากันเฒ่าเบิดแล้ว อายุก็หลายกัน แต่อยู่เฮือนอยู่ซานก็ยังบ่นอนนำเมียแกเนาะ
ลองเบิ่ง
โอ้ บ่มีอารมณ์ทางเพศบ่
ฮะ
มึงสิบอกท่า
เออ เออ เออ
เขานั่งปุ๊บ บอกเขานั่งแบบนี้
เออ
นั่งปุ๊บนี่ นั่งลงท่านี่ครับ แล้วก็ยิกซ้ายยิกขวานี่ อันนี้มันสิซอยขยายเส้นเลือดดำเลย เส้นเลือดดำอยู่หม่องเพิ่นว่านั่น
<laughs>
โอ้โห ทำไมรู้ว่าเส้นเลือดดำยังไงล่ะ
ได้อยู่เลย เส้นเลือดดำที่อยู่ตรงนี้ เขาก็นั่งลงมาทางนี้เนี่ย นั่งนี่
โยกซ้ายโยกขวาพร้อมแม่นบ่
ซ้ายโยกขวาครับ ขยายเส้นเลือด
รู้ตาขี้เดียนเนาะ
บ่
บ่ว่าอันนี้เขาเอิ้นอิหยัง กายอิหยังก็เขาเอิ้นนั่น
กายภาพ
กายภาพบำบัด
ยามมื้อเช้าตอนตื่นขึ้นผู้ใดหูมิ่งนี่นะครับ น้ำในหูหลายๆ โอ้ มันสิเป็นหูมิ่ง เฮายกขึ้นแบบนี้ปุ๊บ บาดเฮาก็มา
ไปจังได๋ล่ะครับ
หูเฮาสิดังวื้อวื้อเลย
มันคือปีกกบ
มันก็ฉีก ฉีกขาของ
เออ ฉีกขาออก
ฉีกออกสินะ
เอาลงมาก่อนนะ เดี๋ยวเอาลงก่อน
เอาลงก่อน ลงก่อน
ฉีกบ่
ฉีก ฉีก ฉีก
เอาเชิดบ่เฮ็ดจักเทื่อเนาะ
โอ้ย มันหาท่าบ่พ้อเพื่อน หาท่านี่กูพ้อครูบาอาจารย์เพิ่นเด้อ มันต้องมีผู้รู้ ต้องพ้อผู้รู้อีหลี
มันนี่ถ้าปวดไหล่ไปนะครับ
โอ้
อาจจะปั๊ม อาจารย์แข็งแรง อาจจะปั๊ม
โอ้ย อย่าต้อง
ต่อไปสิบอกวิธีเฮ็ดให้มันคลายหัวไหล่คลายหยังนี่ได้เบิด ยามมื้อเช้าก็ยกขึ้นโบกจังซี่นะ โบก โบก
รถวันนี้อย่าไปเฮ็ดอยู่ข้างทางเด้อ
ไปหยัง
รถจอดแท้ละ
ขายหยังเนาะในบ้าน
เอาแน่นอนในสิ่งว่าทำไม
ครับ ครับ
ก่อนสิไปบัดนี้ เสียลาพาจากพี่น้อง คลิปต่อไปสิให้ความรู้กับผู้อยู่ใกล้ มันพวกปวดหัว หัวเก่า ปวดหัว ปวดปี ปวดวิถี ปวดประสาท
นี่รักษาได้แล้วหมอต้น
ได้ครับ ตัวนี้ก็แม่นบ่ได้นี่ นี่น้ำมันต์ น้ำมันต์ ท่านี่มันบ่แม่นท่าธรรมดา ผมเป็นมา 10 กว่าปีครับ จนว่าผู้ใดเฮ็ดให้หาย ผมให้เป็นหมื่น ว่ามาหายท่าง่ายๆ นี่ไหม ยืน เฮายืนขึ้นบ่ เฮายืน เฮายืน ยืนปุ๊บนี่เฮาก็ยามมื้อเช้ายืน
ยามเช้า
จึ๊บ
ต้องยามเช้า
เดี๋ยวสิบอก สิเอาอันตั้งกล้องให้พี่น้องเบิ่ง เฮายืน ยืนบ่ เฮายืนขึ้น
ยืนตรง ยืนตรง
ยืนตรงครับ ยืนตรง ให้เท้าเฮานี่อยู่กับหัวไหล่พอดี หนัก แล้วก็ควักบัด ยืนอยู่หน้าบ้านควักปั๊บ
มาเด้อ
เฮายืนควักแบบนี้ ควักเด้งไปนำนี่ เด้งไปนำแบบนี้ปุ๊บ
ยืนขามาพี่น้อง
มันซุ่มขายข้าวโพดเขาสิเอาจักหลาย เอาหลายเลย
โอ้โห ขายบักพริกบ้าง ขายพริกบ้าง ก็ขายเอาสี่หมูมาแล้ว
อันนี้ประมาณ 50 เทื่อยามมื้อเช้า บัดนี้ก็ใส่ตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอาดิ 40 เทื่อ บ่ติง ติงแต่ไหล่นะ 40 เทื่อ
บ่ ข้อบ่ต้องเนาะ
มันสิออกเลยซุ่มพวกไหล่ติดพวกหยังสิ
มันอาจสิมีน้ำกัน
แต่ว่ามันสิไปติดหนี้ติดหยังแทนบัด <laughs> นี่เฮ็ด คลิปต่อไปสิเอาแนวดีๆ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งอีก วิธีคลายเครียดแก้ปวดหัว นวดฝ่าเท้า นวดฝ่ามือ แต่ว่าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ โลกของเผิ้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แหน่เด้อครับเด้อ
ซับสไครบ์สิ
ครับ อาจารย์เทศขอหน่อย ข้าดอง
ข้าดองแป้งแป้งนอน
กลับมาพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาฝากไว้นำแน่เด้อพี่น้อง ช่องโลกของเผิงเด้อ
ของเผิงเนาะ
เพราะว่า จ้า จ้า เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลัง เขาเอิ้นว่า
กายภาพบำบัด
บ่ อิหยังก็ให้ความรู้ อ๋อ ขยายความรู้ให้กับผู้อื่นนำ แชร์ประสบการณ์ โอ้ย เขาว่าบ่เป็น ขอโทษหลายๆ แชร์ประสบการณ์ให้กับคนอื่น พี่น้องเบิ่งทางช่องยายจื้นคือกันเด้อ เห็นพ่อใหญ่เผิงลาวท่านั่นท่านี่ เอาไปเฮ็ดได้คือกัน มันอาจจะคลายได้
มันได้คลายได้เลยครับ
ครับ
ท่ากวางเหลียวหลังนั่งมุ่น
ท่าไหน
ตั้งชื่อเองแม่นบ่
ตั้งชื่อเอง
อันนี้ท่าหยังนี่
อันนั้นบ่
ท่าหยัง
อันนี้ท่าอันเทอร์โบเปิด
หมู่เขาโสกันแฮงบ่ได้ก็ได้ยินเสียง
อันนี้อยู่คนละห้องไม่ได้ยินเสียง
กินแซ่บนอนหลับ
เออ
กินก็แซ่บ นอนคราวเดียวก็หลับ
เออ
นี่คือชีวิตสบายๆ
เอา มื้อคืนนี่ มื้อคืนเปิดประตูให้เจ้า เปิดประตูลงไปเยี่ยวแม่นบ่ล่ะ
ครับ
ขึ้นมาประตูดังกับ <laughs> ต่อแหม
ขึ้นใจสิขาดก็มีเนาะ
อาจารย์ฟิว อาจารย์ฟิว อุ้ย นอนกับคนดังนี่ข่อยนอนบ่หลับ คนดังจังได๋นี่ นอนบ่ได้กินบ่ แล้วก็เงียบไปบัดนี้
เออ
ไปแล้วเนาะน้อง
เออ
มาครับ กระตุ้นเฮาเลย กระตุ้นเฮาไปสิเนาะ
เออน่ะ
คนเขาว่าคนเจ้าชู้นอนหลับง่าย
แม่น คือว่าจั่งซั่น
ให้หลับง่ายแม่ลูก
หลับยากยาก
มันติดแล้ว
ติดแล้ว ติดแล้ว
ย่านเมียฮ้าย ย่านเมีย เพื่อนคนนั้น พ่อลูกพ่อเต้าเพิ่น
เออ
อุ้ย แต่สะออนนำ
มื้อแลงนี่ก็สิ เขาก็สิมาอยู่ ลูกเต้าก็ได้ ยายจื้นก็สิได้เอาเป็นลูกฮักจักคนอยู่ดอก
สวัสดีครับ
<laughs> เพราะว่าเมื่อคืนเขาถามว่าแม่มาบ่ เอ้า ผมก็เลยถามว่า เอ้า คือแสดงว่าเขาเคยไปร่วมอยู่เสียงอีสาน ข้อยก็จำบ่ได้
จำเขาบ่ได้ว่าเป็น
แม่นคนร้อยเอ็ดหลายเลยไปเป็นหางเครื่องนะ
เจ้านี่เนาะ
ถามว่าแม่มาบ่ว่าซั่น อาจจะไปตั้งแต่ 10 ปีที่แล้ว
คนเคยรู้จัก
เด็กน้อยเดี๋ยวนี้มันใหญ่แม่นบ่ล่ะ หางเครื่องอันมันซิ่งพี่น้องเมื่อคืนนี่ แม่มาบ่ว่าซั่น จนว่า เอ้า คือได้ถามคำนี้นะ คุ้นๆหน้าอยู่แต่บ่ได้ถามแกนะ
คนนั้น คนฮู้จักเจ้าหลาย แต่ว่า
แม่น
เฮาหาจำได้บ่ได้เบิดเนาะ
แม่น
นี่ตัวนี้ซอยเรื่อง
แม่นผู้ใดวะนี่แหละ
พวกใดเคยนอนติดเตียง นี่ เคยนอนติดเตียงมาซอยได้อยู่ครับ
นอนติดฝาเด็กอยู่บ้าน
นั่นบ่ ใครก็นอนติดหนี้อยู่เลยนะ นอนติดเตียง
นอนติดโลงไง
นอนติดหนี้เป็นหยังบ่รู้จัก เชื่อความฝันเจ้าของโพด เออ ตอนแม่นก็เส้นเขาตัวบัด ชนงวดยังมาจ่ายอยู่ นอนติดหนี้ตัวนี้ ท่านนี่ครับ ครับ ท่าน ไปไปเรื่อย
เบิ่งพี่น้อง
มันบ่ธรรมดาเลยค่ะ กายภาพผมนี่ ว่าเป็นผมในความอ่อนของผมนี่เนาะ โอ้ย บ่แม่นสมองเลย ร่างกายอ่อน
อยากจะเขาว่า
นี่เด้
โอ้
นี่เด้บ่ธรรมดาเลย
เอาลอดขึ้นมาฮอดขาพับนี่ได้บ่
เอาม้วนใส่ดาก
เออ ม้วนใส่ดากดู ดมดากเจ้าของได้บ่
ดมดากเขา
บ่ได้ดอก ผมบ่ได้อยู่
หาจ้าบ้าจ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 ้า
โอ้
บ่ได้ดอก
ท่ายากเนาะ
เบี่ยงโลดเลย
ท่ายาก ท่ายาก
อันนี้
ท่านี่บ่ธรรมดาเด้ สมมุติว่าเฮาเฮ็ดบ่ เฮานอนตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเนี่ย เอามือขึ้นมา เอาตีนมาหน่อย
มันบ่ ผมอยากเฮ็ดคือหยัง มันบ่มีผู้สอนตอนทางแบบนี้
เฮาเห็นไหมครับ เฮาตามละเอียดนะครับนี่ ว่านี่แนวมุมนี่ ก่อนเฮาอุ่นตื่น
เอ้ย กล้องกับมุน
ก่อนเฮาสิตื่นนะ ร่างกายเฮาต้องอบอุ่นซะก่อนนี่ นี่นวดทางขวานี่ครับ นวดตับอยู่นี่ กระตุ้นตับซะก่อน
โอ้ย นวดมาแม่ล่ะ ลูกแม่เฒ่าก็ง่วง งานไม่ง่วง มันห้องมันแบบนี้ กินแก้วมันเยอะนะ เออ ออกมา
มือนี่ตั้งมือ มือนี่เขาว่ากำข้างละ 40 เทื่อก่อนตื่นนอน มันสิกระตุ้นประสาทสมอง มาซุ่มซุ่มซุ่ม แม่นบ่ล่ะ กระตุ้น มื้อนี้ กระตุ้นหัวใจ
เจอผู้รู้แล้วพี่น้อง ผู้เราคนอยากเฮ็ดต้องหาทางว่าเป็น
แม่น
บริหารเจ้าของเป็น ยามมื้อเช้า
พุ้นน่ะ บ่รู้ว่ากางขา
โอ้ ได้ความรู้หลายปานใด การรู้ของเพิ่นแน่นอนดี
ข่อยนี่กางได้อยู่ประมาณจักวาหนึ่ง อันนี้เราวา 2 วาบ่นี่นี่
โอ้ย มันนี่บ่พอวาได้เลย
อันนี้แก้ความตึง
โอ้ เห็นนำครับ
ครับ
โอ้ย คันแม่นเฮาเฮ็ดกล้ามเนื้อฉีกนี่ เจ็บซะดิ
เอาค่อยๆ เฮ็ด ค่อยเฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อย ที่จริงแต่ก่อนผมลงได้ส่ำนี้เลยแต่ก่อนมันจะ
เออ
โอ้โห
โอ้
มาเฮ็ดซุมื้อครับ ฝึกได้ ฝึกได้ นี่มันฝึกได้ลงมา
โอ้ อันนี้เอิ้นท่าหยังนี่
อารมณ์ดี
โอ้ ไม่มันแสบตา
บ่ ดังบ่แฮงหรอกครับ แต่ว่าคุณภาพ คุณภาพกินนี่ว่าสุดยอดเลยนะ
เออ ได้กับพัด
เห็นบ่
เสียงใส่ได้ แต่ว่าพัฒนากลิ่นนะ
ซึมเร็ว ซึม ซึมมานี่ มันเผาผลาญเนี่ยมันออกไป
คนละซึม คนละซึม
พวกนี้ท่า เอา
เออ เอาอีกท่าหนึ่ง
อีกท่าหนึ่ง ตอนนี้เฮายันปุ๊บ สมมุติว่า ยัน เฮาก็ยัน เฮาก็ดึง ปึ๊ด
โอ้ ดีอะ
ปึ๊ด สิมีแฮง งวมลงท่าหนึ่ง ท่าให้ไหล งวมลง งวมลง
งวมขึ้นข้างงวม
งวมปั๊บนี่ โอ้ย ท่านี่เขามากมาก
โอ้
บ่แม่นไปจำมา
เนี่ย เพราะว่าการไปนวดดูมันสิมี
นี่ท่านี่ผู้ใดตึงช่วงนี้
เขาจะได้จังได๋มื้อน่ะ
ตึง ตึงช่วงนี้พวกนี้เห็นบ่
เขาจะได้จังได๋มื้อน่ะ คือว่า เออ เออ คือว่าซั่น มันเฮ็ดบ่ถืกหม่อง บ่คือเฮาเรียนมาเนาะ เออ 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 พะนะ
หน้าขาตึงเลย
มีแฮงครับ มีแฮงตึง
ข้างซ้าย ข้างซ้ายตึงดิ
มีแฮง
ตึงจิ๊ด
ตัวนี้บ่
ครับ
คม อย่าคมแฮงตัวนี้
นี่นะ ผมไปผ่าตัด ผมบ่ใคร่นวดจักเทื่อ ผมย้าน
ถ้านวดได้ แต่ว่าอย่าให้มันตึงช่วงท้อง
แม่น
ตึงช่วงท้อง
เข่งๆ ลุกยามมื้อเช้าจังซี่ โอ้ จนได้ยืดคอยืดเด้
นวดขึ้นทางไป โอ้ยเนาะ นี่ถ้ามันมีแฮง แต่ว่าคันคมมันมีแฮงมันเจ็บ
ก็สู้กัน บ่ได้ยังหลับอยู่ อ่ะ พี่น้องจ๋า เอาไว้ส่ำนี้ หยอกกันแน่ แง่กันไปนำ เล็กๆ น้อยๆ คลายเครียด คลายสมอง
ช่องยายจื้น
จ้า ช่องยายจื้นลำเพลิน OFFiCIAL
ช่องโลกของเผิ่ง
ช่องโลกของเผิ่งนำเด้อพี่น้อง ฝาก
มาสารักษาโลกของเธอ
เออ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็ผู้เพิ่นไปเรียนบีบนวดมา อยู่นำบ้านนำซอง เพิ่นก็เลยเอามาให้ความรู้กับพี่กับน้อง การยืน การสิยกขายกแข้ง สิยืดแบบใดพี่น้องก็จำเอาเด้อ เพราะว่า
หนึ่ง สอง สาม
เพิ่นเพิ่น <laughs> เราก็เฮ็ดให้พี่น้องได้เห็น เบิ่งช่องของยายจื้นแล้วครับ พี่น้องเอาไปฝึกปฏิบัติตามก็ได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่หวงวิชาแล้วว่า เพราะว่าการออกกำลังกายหรือว่าการกายภาพบำบัด นี่ๆ น้อยๆ มือละ <laughs> มีอยู่บ่ท่านั่น <laughs> เอาจบคลิปไว้พี่น้องเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์พร้อมกับสับกระดิ่งอย่าข้ามโฆษณา เอาให้พี่น้องมีความสุขเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงาน คลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณ สวัสดีจ้า